หาราคาประเมินที่ดินด้วยตัวเองง่ายๆ เพียง 4 ขั้นตอนเท่านั้น แค่คุณมีเลขที่โฉนด และจังหวัดของที่ตั้งที่ดิน เพียงแค่นั้นคุณก็จะสามารถค้นหาราคาประเมินที่ดินได้อย่างรวดเร็ว ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่เว็บไซต์ราคาประเมินทรัพย์สินจากกรมธนารักษ์ assessprice.treasury.go.th เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องสมัครสมาชิก หรือเสียค่าบริการใดๆ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 เลือกโฉนดที่ดิน อันนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและนิยมใช้กันมากที่สุดในการหาราคาประเมินที่ดิน เมื่อกดเข้าไปแล้วจะมีช่องให้กรอกข้อมูล ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็สามารถหาได้จากโฉนดที่ดิน ข้อมูลในโฉนดเนี่ยก็จะใช้เลขที่โฉนด หน้าสำรวจ จังหวัด อำเภอที่ตั้งของที่ดิน จริงๆในช่องที่กรอกเนี่ยจะใส่แค่เลขที่โฉนดกับจังหวัดเท่านั้นก็ได้ แต่ถ้ามีข้อมูลครบ แนะนำให้กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องเลยจะดีกว่า ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูล เริ่มจากใส่เลขที่โฉนดลงไปในช่องเลขที่โฉนด ในโฉนดเนี่ยจะเป็นเลขไทย แต่เวลาใส่ให้ใส่เป็นเลขตัวเลขแบบปกติ ใส่หน้าสำรวจ จากนั้นก็คลิกเลือกจังหวัด กดปุ่มเลือกหาจังหวัดได้เลย ในตัวอย่างนี้จะเป็นจังหวัดนครนายก แล้วก็เลือกกดนครนายก เลือกอำเภอที่ตั้ง เมื่อกดครบทุกช่องแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็กดปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงผลการค้นหา ซึ่งจะแสดงราคาประเมินที่ดินต่อตารางวาให้ด้วย โดยในเวอร์ชันก่อนๆเนี่ย ระบบการหาราคาประเมินที่ดินจะแสดงข้อมูลเพียงแค่นี้ ซึ่งถ้าอยากรู้ราคาประเมินที่ดินรวมของทั้งแปลง จะต้องไปคำนวณต่อเอง โดยการนำเอาราคาประเมินที่ดินต่อตารางวาไปคูณกับที่ดินทั้งแปลง ทั้งนี้ทางกรมที่ดินก็เลยมองว่ามันค่อนข้างยุ่งยากกับผู้ใช้งาน ก็เลยได้พัฒนาเวอร์ชันใหม่ที่ใส่ข้อมูลทั้งหมดมาให้อย่างครบถ้วนเลย ขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มดูรายละเอียด ข้อมูลที่แสดงจะเป็นของรอบบัญชีใหม่ล่าสุด เพิ่งอัปเดตราคาเมื่อต้นปี 2566 นี้เอง จากนั้นเลื่อนลงมาช่องล่างสุด สังเกตได้ว่ากรมที่ดินได้แสดงราคาประเมินทั้งต่อตารางวา และราคาประเมินของทั้งแปลงให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้สามารถนำไปใช้ได้เลย เพียงแค่ 4 ขั้นตอน เราก็สามารถหาราคาประเมินที่ดินได้ด้วยตัวเอง ลองไปใช้งานกันดูนะคะ